กวนอู เบอร์หนึ่งในบรรดานักรบ เก่งขนาดนั้นทำไมถึงแพ้ให้กับลกซุน เด็กเมื่อวานซืนเล่าปี่เรียกลกซุน บางทีความกล้าหาญหยิ่งทะนงยโส ก็กลายเป็นจุดอ่อน ถ้าไม่ฟังเสียงรอบข้าง ไม่ฟังเสียงใครทักท้วง เพราะกวนอูมั่นใจเกินไป ไม่ฟังใคร ไม่ฟังเล่าปี่ ซ้ำยังข่มเหงน้ำใจซุนกวนอีก กวนอูไปตีเมืองฝั่งเหนือไปรบกับฝ่ายโจโฉ ทิ้งเกงจิ๋วไว้ข้างหลัง ประมาทศัตรูว่าไม่กล้ามายึดเกงจิ๋ว ลกซุนรอจังหวะ ใช้กลอุบายหลอกกวนอูจนวางใจ พาทหารที่รักษาเมืองไปช่วยทางเหนือ ปล่อยให้ในเมืองเกงจิ๋วเหลือทหารไว้น้อย ลกซุนได้โอกาสเข้าตี ยึดเมืองเกงจิ๋วแบบชิวๆไม่ต้องรบ กวนอูโดนตัดเส้นทางล่าถอย ขอให้ใครไปช่วยก็ไม่มีใครช่วย สุดท้ายถูกจับแล้วถูกเรียบร้อยโรงเรียนซุนกวน ไม่ใช่เพราะกวนอูไม่เก่ง แต่เพราะกวนอูไม่ฟังใครเลย ใหญ่เกินไป คุณล่ะ เคยแพ้ เพราะมั่นใจเกินไปไหม